เรียนวันนี้จะเป็นให้ทำงานมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้วิเคราะห์งานแล้วก็เอาไปทำเป็นโปรแกรมในคาบปฏิบัตินะครับ ในคาบปฏิบัติสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะให้ทำเองด้วยไม่สอน นะครับเพราะว่าคำสั่งทุกคำสั่งสอนไปหมดแล้วนะครับคำสั่งทุกคำสั่งสอนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือจะให้วิเคราะห์โปรแกรมก่อนแล้วก็เวลาไปเขียนโปรแกรมเนี่ยก็คือเขียนตามเขาเรียกว่าตาม ตามกระบวนการของอัลกอริทึมนะครับวันนี้ก็เป็น งานการวิเคราะห์อัลกอริทึมนั่นเองนะครับยังจำได้อยู่ไหมว่าวิเคราะห์อัลกอริทึมวิเคราะห์ยังไง จำได้ไหม วิเคราะห์อัลกอริทึมตาม define defining เอ่อเขาเรียกอะไร defining diagram วิเคราะห์ยังไงหาอะไรก่อน สมุดจดไปแล้วไม่เปิดอ่านวะ อ่ะนะครับจุดประสงค์วันนี้ก็ไม่ต้องจดนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือคล้ายๆกับครั้งที่แล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมด้วยอัลกอริทึมนะครับออกแบบโปรแกรมด้วยอัลกอริทึมนะครับวันนี้ต้องสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมีโจทย์ให้แต่ก่อนจะไปทำโจทย์เนี่ยทบทวนก่อนครั้งที่แล้วครูบอกแล้วว่าการพัฒนาอัลกอริทึมเนี่ยจะมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือกำหนดปัญหากำหนดปัญหาโดยไฟโดยใช้ defining diagram อันที่สองคือออกแบบอัลกอริทึมอันที่สามคือตรวจสอบอัลกอริทึมถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสามส่วนนั้นเนี่ยนะครับก็จะให้ทำนะครับซึ่งวิธีการทำก็คือ วิธีการทำนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จากโจทย์ครั้งที่แล้วเนี่ยพอทำเนี่ยให้วิเคราะห์หา input กับ output ก่อนถูกไหม อ่าวิเคราะห์หา input กับ output ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยมาทำเป็น ตาราง อันนี้จะโจทย์ครั้งที่แล้วนะไม่ต้องโจทย์นะครับทำเป็นตาราง ตารางประมาณนี้ นะครับตารางประมาณนี้ นะครับแล้วก็เอาออกมาทำเป็นอัลกอริทึมตามนี้ ตาม step นะครับแล้วก็ให้ออกแบบโปรแกรมวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทำโจทย์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเฉลยท้ายคาบ อ่ะจดโจทย์นี้เข้าไป นะครับจดโจทย์นี้แล้วก็ให้ทำเลยจะเฉลยท้ายคาบว่าทำได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วเฉลยก็คือคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลย มันคืออันเมื่อกี้เลยแหละเปิดให้ดูแหละนะครับอันนี้ให้ลองทำดูก่อน นะครับกำหนดปัญหา ให้ทำตาราง input process output ก่อนเลยนะครับ จดจดไปด้วยนะจดจดไปด้วย สมุดไปไหนหมด เดี๋ยวห้องนี้บอกชื่อคนขอรอก่อนละกัน อืม ขอรอมีสามกรณี กรณีที่หนึ่งคือขาดเรียน กรณีที่สองคือใส่ชุดพละ ซึ่งชุดพละอันนี้ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ กรณีที่สามคือ ไม่เอาหนังสือมา
โอ้ย
นะครับ ตอนนี้มีมารุเดช สุภกฤษ อดิศักดิ์ เจษดา ธนพล เกียรติยศ ธีรพงศ์ ธนากร มานะ
จาน
ณัฐพล สุริโย วนากร กฤษดา ปริญญา สุรักษยานนท์ ไพบูลย์ เกือบทั้งห้องอ่ะ
จานเอาใบขอเวลาเรียนได้ปะ
ขอเวลาเรียนไม่เกี่ยว ขอเวลาเรียนไปไหนมา
ผมก็แข่งบอลไง
แข่งบอลก็แค่ไม่กี่สัปดาห์ เพิ่งสองสัปดาห์เอง
ขอซ้อมไง
ไม่เกี่ยว
เอ้าไม่เกี่ยวเหรอ
ซ้อมเขาไม่ซ้อมในเวลาเรียนอยู่แล้ว
ซ้อมเวลาเรียนจาน
ไม่ได้ซ้อมในเวลาเรียน
ซ้อมซ้อม
อย่า อย่า นะครับ
โอ้ยขอรอแล้วเหรอเนี่ย
แล้วชอบแล้วห้องเจ็ดอ่ะ
ห้องเจ็ด ฮะ ยี่สิบสาม โอเค ยังไม่ขอรอ ยี่สิบสี่ มาเรียนครั้งเดียว แล้วก็มาเรียนอีกครั้งหนึ่งไม่มีหนังสือ นอกนั้นคือผ่าน สการิน มาเรียนสองครั้ง มาเรียนหลายครั้งอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเอาหนังสือมา
อ่า
อืม
ยี่สิบสี่วะ
เดี๋ยวจะบอกว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ แล้วก็ห้อง ห้องเจ็ด ผ่านอยู่คนเดียวนอกนั้นคือขอรอหมด
ไปครับ
สรวิทย์
เอาลองสองคนแล้วผม
นะครับ ปรับ ปรับปรุงแก้ไขซะนะครับ เนี่ย อย่างวันเนี้ยให้ทำงานเนี่ย ก็ทำซะ สมงสมุดก็หามาจดซะ วันนี้ไม่ได้เช็คหนังสือ วันนี้ วันนี้ทำงานไงก็เลยไม่ได้เช็คหนังสือ
ไม่อย่างนี้ไงปอ
ก็ทุกทีก็เช็คทุกครั้งปะล่ะ ก็นั่นไงดูจากในหนังสือทำได้ไง เอามาก็ดีแล้วไง อันนี้ให้วิเคราะห์เองก่อนนะ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถาม โจทย์นี้เขาบอกว่ารับค่าตัวเลขจำนวนเต็มสองค่าผ่านทางแป้นพิมพ์ แล้วนำมาคำนวณหาผลรวม ผลต่าง ผลคูณ ผลหาร และแสดงผลทางจอภาพ วิเคราะห์ได้ไหม นะครับในการวิเคราะห์เคยสอนไปแล้วครั้งที่แล้วว่าการกำหนดปัญหาเนี่ย designing diagram เนี่ยนะครับจะต้องวิเคราะห์หา input กับ output แล้วก็เอามาประมวลผลเป็น process ถูกไหม ไอตัว input เนี่ยก็อ่านจากโจทย์เลยในโจทย์เขาบอกอยู่แล้วเอาอะไร input บ้างเอาอะไรเอาอะไร output บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วิเคราะห์เอา นะครับโจทย์เขาบอกอยู่แล้ว ใครวิเคราะห์ input กับ output เสร็จแล้วบ้าง วันพฤหัสนี้เก็บคะแนน ที สอง ทำเองไง เออต้องทำเองอยู่แล้วไงก็เก็บคะแนน ที สอง เลย นะครับวันพฤหัสเหมือนกันถ้าสมมติว่าไม่มีในสมุด ไม่จดในสมุดก่อนไม่วิเคราะห์ defining diagram ตามเนี้ยไม่วิเคราะห์ตามโจทย์เนี้ย อยู่ไปเขียนโปรแกรมเลยก็ไม่ตรวจนะ ต้องมีทั้งสองอย่าง
มีอะไรบ้างครับ
มีโจทย์นี้ที่ทำในคาบทฤษฎี กับเขียนโค้ดพร้อมกับหน้าจอโปรแกรมที่ทำในภาคปฏิบัติ ต้องมีอยู่ในสมุดทั้งสองอย่างแล้วก็มีในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย ครูว่าอันนี้มันวิเคราะห์ง่ายๆนะ นะครับวิเคราะห์เนี่ยการวิเคราะห์กระบวนการการทำงานเนี่ยมันมีสามการวิเคราะห์อันนี้คือวิเคราะห์เป็นแบบ sequence หรือแบบลำดับก็คือทำตาม step เลยสมมติมีสิบบรรทัดมันก็ทำสิบบรรทัดแต่พอเรียนต่อไปเรื่อยเนี่ยจะเริ่มมี if ละการประมวลผลเนี่ยจะมี if จะมี loop เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออันที่ง่ายที่สุดแล้ว นะครับต่อต่อไปจะมี if เข้ามาปุ๊บพอเริ่มมี if เนี่ยกระบวนการมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้น นะครับเคยสอนไปแล้ว นะว่าวิเคราะห์อะไรยังไง วิเคราะห์ input เสร็จยัง อ่านะครับวันนี้ทำสามอย่าง จากโจทย์นี้ทำสามอย่างให้วิเคราะห์ defining diagram ให้ออกแบบอัลกอริทึมแต่ไม่ต้องตรวจเช็ค ครั้งที่แล้วมีตรวจเช็คถูกไหมครั้งนี้ไม่ต้องตรวจเช็คแต่ให้ออกแบบหน้าจอ output ไว้ก่อนว่าควรจะออกแบบหน้าจอ output ออกมาเป็นแบบไหน นะครับอ่ะ นะครับจากโจทย์จากโจทย์เมื่อกี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้วิเคราะห์ input output process ถามว่าจากโจทย์นี้มีอะไรเป็น input บ้าง input คืออะไรข้อมูลนำเข้าอะไรที่ต้องนำเข้าบ้าง จากโจทย์ อ่าดูดีๆโจทย์เขาบอกว่ารับค่าตัวเลขสองจำนวนทางแป้นพิมพ์แล้วนำมาคำนวณหาผลรวมผลต่างผลคูณผลหารแสดงผลทางจอภาพ ถามว่าจากโจทย์นี้อะไรที่ต้องรับค่าบ้าง มีไหม วิเคราะห์ได้ไหมอะไรที่ต้องรับค่าบ้างรับค่าคืออะไรรับค่าคือการที่เขาต้องกรอกเข้าไปอ่ะ
จำนวนเต็ม
เออจำนวนเต็มสองตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย input ก็คือจะเป็นจำนวนเต็มสองตัวดังนั้นจะต้องสร้างออกมาทั้งหมดสองตัวก่อนตัวเลขตัวที่หนึ่ง ก็ต้องสร้างชื่อตัวแปรก่อนถูกไหมเป็นชื่อภาษาอังกฤษ สมมติตั้งชื่อให้ว่า num หนึ่งตัวเลขตัวหนึ่งคือตัวที่สอง ก็ตั้งชื่อให้ว่า num สอง อ่ะนะครับอันนี้คือได้ input ละ input ครบยัง input ครบยังอ่านจากโจทย์อ่ะ ครบหรือยัง input ครบหรือยัง เฮ้ยถ้าวิเคราะห์ไม่ได้ข้อสอบกลางภาคก็ทำไม่ได้นะ
ผมแล้วมั้งจาน จำนวนทางแป้ง
เออก็ครบแล้วไงเขาโจทย์เขาก็บอกอยู่ว่ารับค่าตัวเลขกี่ตัว
สองตัว
สองตัวแล้ววิเคราะห์ input ที่รับค่าเข้ามาสองตัวเนี่ยครบยังครบแล้วอ่าคราวนี้เขาก็มาวิเคราะห์
แล้ว
output ถูกไหม อะไรที่เป็น output ล่ะ output ก็คือสิ่งที่ต้องแสดงผลออกมาเขาต้องการแสดงผลอะไรบ้าง
ผลรวมผลต่าง
เออผลรวม เราก็ให้ตัวแปรเป็น sum ผลต่างก็ให้ตัวแปรเป็น minus ผลต่างคืออะไรลบถูกไหม อ่าผลคูณก็ให้เป็น multiply ผลหารก็ให้เป็น เป็น
เป็นอะไรดีดี ดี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 อะไร
divide
ดีวิ
อ่ะนะครับพอได้ input output เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็มาทำเป็นตารางแบบนี้
โอเค
อ่ะส่วนกระบวนการการ process เนี่ยกระบวนการการ process ตรงนี้เนี่ยให้วิเคราะห์เอาเคยสอนไปแล้วว่า process ยังไง อ่ะนะครับอันเนี้ยนะครับเขาคือพร้อมพร้อม the operator for num หนึ่ง num สองคือเตรียมข้อมูล ในการรับค่า num หนึ่งและ num สอง อ่ะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยครูบอกว่าไม่ใส่ก็ได้ตัดไปก่อนตัดไปก่อนแต่โดยปกติแล้วเขาจะใส่กันนะครับแต่ตอนนี้ให้ตัดไปก่อนให้คิดกระบวนการซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ยการทำงานของมันคือปกติแล้วครูบอกแล้วว่าการทำงานของมันคือต้องรับค่าประมวลผลแล้วก็แสดงผลเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของมันก็เลยต้องรับค่าก่อนรับค่าอะไรล่ะก็คือ get get อะไรบ้างก็ดูจาก input ไงเขา input กี่ค่าสองค่าก็เลย get มาสองค่า อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ทำการหา การคำนวณหรือ process process อะไรบ้าง process sum ถูกไหม เพื่อประมวลผลหา output sum เห็นปะ process minus เพื่อแสดงผลหา minus process ไปเรื่อยๆให้ครบแล้วก็แสดงผลออกมาให้ครบสี่ตัว อันนี้คือขั้นตอนในการ process ว่าทำ process อย่างไร จากนั้นจึงค่อยเอาไปทำเป็นอัลกอริทึม อัลกอริทึมทำยังไง
มีสอง
สอนไปแล้วให้จดไปแล้วครั้งที่แล้วอ่ะ
ไม่
อัลกอริทึมทำยังไง
รอ user
ก็เอาจาก process ถูกไหม ไปตั้งชื่อแล้วก็มีตัวจบ ว่าเป็นโปรแกรมอะไรเช่นเป็นโปรแกรม process process อะไรสักอย่างก็ตั้งไปให้เรียบร้อยแล้วก็เอาชุดคำสั่งเนี้ยชุด processing เนี่ยไปวางแต่กระจายออกเช่น calculate sum เนี่ยก็ใส่ไปว่า sum เนี่ยมันหายังไงเช่น sum เท่ากับ num หนึ่งบวกกับ num สองอย่างเงี้ยไปกระจายออกมาแล้วจบท้ายด้วยคำว่า end
อ๋อ
นั่นแหละที่ให้ทำ นะครับก็ทำให้เรียบร้อย นะครับผลลัพธ์ของอัลกอริทึมก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้อันแรกก็คือเตรียมข้อมูลก่อนอันที่สองก็รับค่าอันที่สามก็ เมื่อกี้ในโจทย์เมื่อกี้ตรง process เนี่ยมันจะเขียนว่า calculate sum calculate คือการคำนวณ sum คำนวณ sum เราก็มาแตกว่าคำนวณยังไงในนี้เขาบอกว่าคำนวณโดยให้ num หนึ่งบวกกับ num สองเอาไปไว้ที่ sum เสร็จแล้วปุ๊บก็ minus ก็คือผลลบ คูณแล้วก็หาร จากนั้นก็แสดงผล อ่าแล้วก็จบ นี่คืออัลกอริทึมแล้วก็ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการเขียนโปรแกรมโดยการเอาไปเทียบคำสั่งเช่นเขาบอกว่า get get คือการรับค่าคำสั่งการรับค่าคืออะไรก็ไปเทียบกับในภาษา C ว่าคำสั่งการรับค่าในภาษา C เนี่ยเขียนยังไงก็ไปเขียนใส่ในภาษา C ให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปเขียนในภาษา C ได้เนี่ยต้องออกแบบหน้าจอโปรแกรมก่อนว่าหน้าจอผลลัพธ์ที่ออกมาควรจะเป็นแบบไหนจากกระบวนการตรงนี้ ออกแบบเอง ทำเองโจทย์นี้ทำให้เสร็จถ้าวันพฤหัสทำไม่เสร็จ ก็ไม่มีคะแนนนะบอกแล้วว่าไม่ตรวจ ถือว่าสอนไปแล้วสองครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้วเนี่ยสอนไปแล้วสองโจทย์ แถมให้ทำการบ้านส่งในคลาสรูมด้วย ถูกไหม เออก็เห็นหลายคนส่งมาทำได้ ไม่รู้ว่าทำได้ด้วยสาเหตุอะไรอาจจะก๊อปปี้มาหรือทำเอง ก็ไม่รู้แต่อันนี้คือโจทย์นี้ฝึกมาให้ทำเองเพราะว่าถ้าทำได้จะรู้กระบวนการการทำงานเพราะถ้าเราถ้าไม่ถ้าเราไม่วิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยกระบวนการทำงานเราจะไม่รู้แล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำโปรแกรมยังไงให้โปรแกรมทำงานได้ ตอนนี้เราไม่ใช่คนใช้งานโปรแกรมแล้วเราเป็นคนทำงานเออเป็นคนเป็นคนพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาต้องรู้กระบวนการ นะครับเรียนมาเพื่อเป็นนักพัฒนาโปรแกรมไม่ได้เรียนมาเพื่อเป็นคนใช้ถ้าเป็นคนใช้ก็ไม่ต้องเรียนหรอกคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ไปเรียนนู่นบัญชี ไปเรียนนู่นการตลาดการขาย นะครับ ฝึกเอา นะดูจากโจทย์เดิม นะอันนี้เป็นหน้าจอคร่าวๆที่ครูออกแบบไว้ นะครับได้เป็นลักษณะประมาณแบบนี้ นะอย่าลืมบอกว่าการออกแบบผลลัพธ์ต้องมีส่วนหัว หัวโปรแกรมและท้ายโปรแกรมดังนั้นเนี่ยต้องมีให้เรียบร้อย นะครับ